มาดูในส่วนของการให้บริการผู้ต้องขังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านทันตกรรมค่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ ได้เปิดห้องทันตกรรมเรือนจำจังหวัดสงขลาภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ ที่เรือนจำจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานในพิธีเปิดห้องทันตกรรมเรือนจำจังหวัดสงขลาตามโครงการดูแลสุขภาพด้านทันตกรรมผู้ต้องขังภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์โดยมีผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาเรือนจำประธานเขต 9 ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสงขลาผู้บัญชาการเรือนจำและผู้อำนวยการทัณฑสถานเขต 9 หัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาและสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเข้าร่วมในพิธีเปิด
สืบเนื่องจากการให้บริการด้านทันตกรรมนะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาและสาธารณสุขจังหวัดสงขลาจัดเตรียมมาให้บริการภายในเรือนจำในแต่ละครั้งด้านเรือนจำจังหวัดสงขลาจึงได้ประสานของงบประมาณจากกรมราชทัณฑ์เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ในด้านทันตกรรมเพื่อรักษาโรคด้านทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังโดยกรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาจัดสรรยูนิตทันตกรรมจำนวน 1 ยูนิตภายในเรือนจำจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 และได้เปิดใช้งานชั่วคราวเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 จนถึงปัจจุบันมีผู้ต้องขังเข้ารับบริการถอนฟันอุดฟันและขูดหินปูนจำนวน 40 คนโดยได้รับการสนับสนุนจากคณะทันตแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาและสาธารณสุขจังหวัดสงขลาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้บริการทางทันตกรรมแก่ผู้ต้องขัง
อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าปัญหาสุขภาพด้านต่างๆของผู้ต้องขังราชทัณฑ์โดยเฉพาะสุขภาพในช่องปากซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องดูแลทันตสุขภาพในช่องปากให้แก่ผู้ต้องขังทุกคนอย่างทั่วถึงกรมราชทัณฑ์จึงได้จัดสรรยูนิตทันตกรรมให้แก่เรือนจำแห่งนี้เพื่อดำเนินการด้านการรักษาโรคที่เกี่ยวกับทันตกรรมบริการแก่ผู้ต้องขังเพื่อเป็นการยกระดับสุขภาพของผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาด้านทันตกรรมอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในการให้สิทธิขั้นพื้นฐานการบริการสุขภาพของผู้ต้องขังในเรือนจำเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป
ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับผมได้มาเปิด ห้องทันตกรรมของเรือนจำ จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่ง ในเรื่องสุขภาพของผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกรมราชทัณฑ์นะครับได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทาน โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการที่จะทำให้คนที่ จะพ้นโทษนะครับ เป็นคนที่มีความพร้อมทั้งในเรื่องคุณภาพทางร่างกาย คุณภาพทางจิตใจ แล้วก็คุณภาพในการประกอบอาชีพ ซึ่งถือว่าเป็นการคืนคนดีสู่สังคมตามเป้าหมายของกรมราชทัณฑ์นะครับ เพื่อที่จะให้คน กลุ่มนี้นะครับเขาจะไม่เป็นภาระสังคมอีกต่อไป แล้วก็ไม่ไป เขาเรียกว่ากระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญ เราต้องไม่ลืมว่าคนส่วนนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเราเนี่ย ถ้าเราดูในเรื่องการศึกษานะครับ 76%เนี่ยเขายังไม่จบการศึกษา ขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่า โอกาสที่เขาจะมีทางเลือกในอนาคตที่ดีมันจำกัด พอจำกัดเสร็จผมคิดว่าการเข้าถึงในเรื่องของสุขภาพอนามัยการเข้าถึงในเรื่องของ อาชีพ หรือการเข้าถึงโอกาสต่างๆ มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาอยู่กับเราแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องให้โอกาสแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีที่สุดนะครับ